อ่ะมาเล่าประสบการณ์ ขำๆแต่ แต่ถ้าว่าพิจารณาลงไปลึกๆแล้วมันจะ มีธรรมะทุกอย่างแหละ อ่าทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนของเราเนี่ยถ้าเราพิจารณาให้มันเป็นธรรมะ การดำรงชีวิตของเราเนี่ยนะมันก็ มันก็เป็นธรรมะมองอะไรมันก็เป็นธรรมะทั้งนั้นแหละถ้าเราใจเรามันเป็นธรรมะ นะไม่ว่าจะเรื่อง ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือความเป็นปกติ มองให้มันเป็นปกติเรื่องปกติมาเล่าให้ฟังมันก็ขำขำ ขำขำตลกร้ายนิดนึง <laughs> ก็ ตอนเช้าอาตมาบิณฑบาต บิณฑบาตมันก็ต้องผ่านหนองที่อาตมาเคยถ่ายไอ้ ไอ้วังตะเคียนนะนะมันจะมีบัว เป็นบัวหลวงดอกสีชมพูแล้วมันก็ พอมีดอกแล้วมันก็จะมีฝักอาตมาก็มักจะไปเก็บฝัก อ่าเอามาเอามาขบมาฉันเนี่ยแหละอืมตอนเช้านะตอนเช้าตอนบิณฑบาตอ่า เพื่อมันมีแตน <laughs> มีแตนแต่ก็โดน โดนบ่อยมากโดนแต่โดน ไอ้แตนมันจะมีแตนอยู่ตามต้นไม้นั่นแหละอืมเรามองไม่เห็นหรอกอืม เออ อาตมาก็จะโดนมันต่อย บ่อยแต่มันต่อยไม่เยอะแต่ต่อยตัวสองตัวอย่างเงี้ยแต่เมื่อเช้าเนี่ย มันทั้งรังเลย ต่อยหัวเนี่ยนะมันมามันมาต่อยหัวมันมาตอดหัว แตน อืมแตนถ้าภาษาอีสานอีสานก็เอิ่นว่าแตนล่ามแตนล่าม มันสิเป็นแตนหั่ง เป็นหั่งมันสิเฮ็ดหั่งล่ามลงไปต้นไม้ เออมันสิมีแม่มันสิหลายหลายกว่าแตนหั่งธรรมดาหั่งมันก็สิมีอยู่สามหั่งแม่นบ่ถ้าล่ามมันก็สิล่ามไป ต้นไม้งาได้มันก็สิล่ามไปเรื่อย เขาเรียกว่าแตนลามภาษาอีสานนะ เมื่อเช้าก็สิลงไปเก็บ เก็บบัวคือเก่านะอืม บางทีก็พูดภาษากลางภาษาอีสานก็ปะปนกันไปนะ ที่พูดภาษากลางนี่ก็เพื่ออยากให้ทุกคนฟังเข้าใจบางทีฟังจากปากใต้บางทีฟังจากคนภาคกลางคนภาคเหนือก็มีติดตาม นะ มันก็ฟังได้ทุกๆภาคนะ บางเทื่อก็บอกอีสานแน่ บอกภาคกลางแน่นะก็บอกไปก็ลงไปเก็บฟักบัวว่านมื้อเช้า มันก็หุ่มแล้วว่ะนี่ มันก็ใส่ซับ มาเบิด คือจังสิเบิดห่างอยู่หรอกคือว่าใส่ข้างหลัง ปุ๊บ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  ในขณะที่ ในมันเป็นจะมีขณะจิตนะในช่วงที่โดนต่อยนะ มันจะมีเสี้ยวของการพิจารณาขึ้นมาเด้งขึ้นมาปุ๊บ โอ้มึนเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย อืม เราเฮ้ยเราจะวิ่งไม่ได้หนึ่งเราวิ่งไม่ได้แล้วเราครองสมณเพศ ถ้าสอง เราเอามือปัด ถ้าไปโดนตัวมันแล้วตัวมันตาย แต่แต่ส่วนมากต่อยแล้วมันจะทิ้งเหล็กในไว้มันมันจะตายอยู่แล้วใช่ไหมพวกเนี้ย เออ มันก็เป็นกรรมของมัน เราเอามือไปโดนมันมันอาจจะตายก็ได้ ไปทำร้ายเหมือนเราไป ไปทำร้ายชีวิต สัตว์นะนะไปฆ่าสัตว์อะไรเงี้ย ก็ปล่อย มันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งเป็นจิตใต้สำนึก เอออาจเป็นเพราะเราครองสมณเพศเป็นเป็นพระอยู่มั้งก็ ก็เดินธรรมดาเอออ่าเดินอ่ะเดินพิจารณามึงก็ใส่ต่อยก็ต่อยต่อยเสร็จแล้วมึงก็ไปแค่นั้น อืม ตอนไปฝักบัวมันก็ใส่ใส่ซะเต็มหัวเลยบูมบูมบูมก็ยังเอาระเบิดมาโยนใส่หัว ระเบิด อ่าระเบิด อะไรนะบอมอะไรนะ อ่า ซูเปอร์บอมอะไรนะที่มันระเบิดที่เขาห้ามใช้นะ <laughs> นึกไปถึงระเบิดที่เขาห้ามใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มันจะทิ้งมาลูกนึงแล้วมันก็จะมาแตกขัดขัดกระจายเป็นหลายๆลูกนะเหมือนทิ้งลงมาบูมอย่างเงี้ยเลย เช้าโอ้ยมึนเลย แล้วก็เราก็มาคิดพิจารณาดูว่าเออ แต่ก่อนแล้วถ้าคนแพ้นี่แพ้เข้าโรงพยาบาลเลยนะ ต่อแตนอะไรพวกเนี้ย อืม อืมแล้วก็มาพิจารณาดูเออเว้ย ตอนเด็กๆอาตมาเหมือนกันหรือตอนโตตอน ไอเนี้ยจะมาพิจารณาว่าอยู่ป่ามันเจออะไรมั่งอยู่ป่ามันก็ต้องมีบ้างมี ตะเข็บตะขาบแมงป่องโดนมาหมดแล้วแต่งูไม่เคยไม่เคยโดนฉกแต่อย่าพูดถึงมันเถอะเดี๋ยวมันก็โดน <laughs> สักวันเดี๋ยวมันจะต้องโดนหรือว่าอาจจะไม่โดนก็ได้มันไม่โดนก็โอมคุดคุดพญาคุดจะเดินหน <laughs> เออนะอืมพูดให้กำลังใจตัวเองว่าเป็นคาถาป้องกันงูเปล่าหรอกคาถาป้องกันใจตัวเองนี่แหละให้มันมีความแก้วกล้า <laughs> มีความกล้าหาญที่จะบุกป่าแค่นั้นเอง นะ โอมคุดคุดพญาคุดจะเดินหน <laughs> มันเข้ากุฏิก็บอกโอมคุดคุดพญาคุดจะเดินหนก็ไม่เห็นมันเลื้อยหนีเนี่ยมันก็เห็นมัน มันนอนขดใช่อืม หรือว่าจะวิรูปักอะไรวิรูปักโควิรูปักเขหิเมเมตตังเมตตังเอลาปะเทหิเมฉัพยาปุเตอะไรพวกนี้นะเออวิรูปักโควิรูปักเขนั่นน่ะ อืม สวด <laughs> อุทิศให้แก่พญานาค เออ <laughs> หลายๆตระกูลอะไรพวกนี้ มันก็ไม่เห็นมันไปนี่ <laughs> มันป้องกันใจเราเฉยๆแหละบทคาถาเออนี่มาเล่าให้ฟัง ไม่ซีเรียสอืมแล้วก็พิจารณาลงไปลึกกว่านั้นอีกนะในการโดนต่อย อืมว่าเอ๊ะตอนนั้นเราแพ้นะอืมอาตมาก็โอ้แตนตัวเดียวเนี่ยอาตมาก็ต้องได้ทายาหมองยาหมองนะตอนนั้น นานๆโดนต่อยทีโดนกัดที เออ พอ มาอยู่ในป่า มันโดนต่อยบ่อย โดนต่อยบ่อย แมงป่องเนี่ย แมงป่องก็โดนบ่อย ไม่ว่าจะแมงป่องช้างหรือแมงป่องตัวเล็ก ภาษาอีสานเอิ่นแมงงอด แมงงอด แมงป่องช้าง ภาษาอีสานเอิ่นแมงเง่า แมงงอดบ่แม่นแมงงอด แมงเง่าก็ถือ ถือมันตอดมาเบิดเลยนะ มันต่อยตอนที่ทำคลิปคลิปหนึ่ง มีอยู่คลิปหนึ่งที่ว่า เออคลิปอะไรสักอย่างคลิปเรียวแหละ เออที่ว่าถ่ายถ่ายไปแล้วมันมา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 ต่อยตีนนะนะนั่นแมงป่อง อืม ก็มันก็เจ็บแป๊บเดียว มันก็หายไม่ต้องทายา อืม มันโดนบ่อย นะเราก็พิจารณาลึกลงไปว่าเออเราโดนบ่อยๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทายา อืม มันเจ็บอยู่ตรงนั้น เราพิจารณาเดินพิจารณาไป เราเอาเอาจิต ไม่เอาจิตไปไปมุ่งอยู่ตรงกับความเจ็บ เอาจิตไปทางอื่นซะ ความเจ็บมันก็เหมือนจะไม่เจ็บ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเจ็บมันก็เจ็บ ถ้าคิดว่ามันไม่เจ็บ เออ มันก็ไม่เจ็บนะ มันก็เจ็บแต่เปลือกนอก แต่จิตแล้วมันไม่เจ็บเว้ยเออ นะ ภายในมันไม่เจ็บ มันเจ็บภายนอก ไม่รู้ความรู้สึกนี้ ต้อง ต้อง ต้องรู้สึกเอง นะมันก็ไม่เจ็บ อันนี้โดนหัวมันก็เจ็บมึน เหมือนเมาเหล้าเลย <laughs> ตาลายเลยเมื่อเช้าเนี่ย อืม เดินมา เดินมารู้ว่ามันตาลาย แต่สติเรายังคงเป็นปกติอยู่ อืม รู้ว่าตาลายเหมือนจะวูบวูบมันจะเป็นลม แต่มันก็เราเอาไม่เอาจิตไปจับอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่เจ็บ มันก็เลยมาพิเนี่ย จะจะมาเล่าถึงไอ้พิจารณาลงลึกก็ลามไปหมดตัว พิจารณาลงลึกก็คือ ในเมื่อเราเจ็บบ่อยๆ เหมือนในทางโลก ผิดหวังบ่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องความรัก เรื่องอะไรต่างๆ อกหัก ซ้ำบ่อยๆ เรื่องหน้าที่การงาน ไม่สมดังใจ เรื่องเรียน เรื่องอะไรก็ตาม มันผิดหวังบ่อยๆ นะ มันก็เริ่มจะชินชา ไม่เหมือนกับการที่ผิดหวังครั้งแรก หรืออกหักครั้งแรก นะ นี่คือเรื่องทางโลก แรกๆ ใหม่ๆ ตอนที่มันยังใหม่ๆ ครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสาม อะไรเงี้ย มันยังยังจะเจ็บปวด อกหัก โอ้ เจ็บปวด ทุกข์ระทมจังเลย พออกหักบ่อยๆ มันก็กลายเป็นเรื่องปกติแล้ว มันเริ่มชิน เริ่มชาแล้ว ความปกติก็คือธรรมะ นั่นแหละ มันมองเห็นธรรมะ มองเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตนะ เออ <laughs> ธรรมะก็คือความเป็นปกติ สิ่งที่มันเกิดมันจะต้องเป็นอย่างนั้น อ่า มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นตามกฎของธรรมชาติ เออ เหมือนต้นไม้ พิจารณาต้นไม้เนี่ยธรรมชาติ ต้นไม้นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติอยู่แล้ว ต้นไม้เราจะห้ามไม่ให้ใบมันร่วง ห้ามไม่ให้ใบมันเหลือง ห้ามไม่ให้ใบมันแห้ง มันก็ไม่ได้ จะจะบังคับให้มันใบเขียวๆตลอด มันก็ไม่ได้ นะ อืมมันก็ต้องร่วงโรยเป็นธรรมดานี่คือการพิจารณาที่มองเห็นได้ชัดคือต้นไม้อันนี้มาพิจารณากับ เรื่องของมนุษย์ว่าสิ่งที่มันจะมันจะเป็นต้องเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นนี่คือธรรมะ เรื่องธรรมดานะมองธรรมะให้ออกนี่จะใช้ชีวิตเนี่ยมันจะง่าย ใช้ดำรงเราจะดำรงชีวิตในสังคมเนี่ยมันจะ ง่ายขึ้น มันจะมองอะไรมันมันง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นะ เออมันจะไม่เครียดจนเกินไป อ่า เจ็บครั้งแรกสองครั้งครั้งสามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วมันก็จะเริ่ม เป็นเรื่องปกติแล้ว ไม่เรื่องเรื่องผิดหวังเรื่อง ไม่ว่าจะล้มเท่าไหร่มันก็ลุกได้ล้มลุกล้มลุกล้มลุก มีขึ้นมีลง ใบไม้ในเมื่อใบไม้ใบเก่ามันร่วงไปใบใหม่มันก็ผุดขึ้นมา อืม นะ นอกจาก มันจะตายไปแค่นั้น มันตายไป เหมือนคนก็เหมือนกันนะตายไปหรือแก่ตัวไป เหมือนก็เหมือนตอไม้ที่มันเหมือนตอไม้ที่มันตายน่ะมันเอาปุ๋ย จะเอาปุ๋ยเกรดดีพรีเมียมปุ๋ยกระสอบแพงๆไปใส่มันเอาน้ำไปรดมันมันก็ไม่ผุดขึ้นมาได้มันตายแล้วไง <laughs> ตอไม้ตายเหมือนคนคนเรามันจะ จบสิ้นก็ตันตายนะอืมตายไปมันก็ มันก็ยังไม่จบหรอกถ้าว่าเป็นคนนะ อืมก็น่าจะมีอะไรจะต่อไป บางทีก็เรียกว่าการตายไม่ใช่การจบสิ้นการตายคือการเริ่มต้นนะเออมันจะไปเริ่มต้นยังไงก็ไอ้นั้นก็เรื่องเรื่องของความตายอย่าเพิ่งไป พูดถึงเอาพูดถึงเรื่องแตนต่อยนี่ก่อนอืม <laughs> พอมันถูก ตอดถูกต่อยบ่อยๆนี่ ตะเข็บตะขาบแมงป่องแตนต่อ อะไรก็ตามแต่ มันจะเจ็บแค่แป๊บเดียว แล้วมันก็หายนี่ก็หาย อืมก็เหมือนกับพอจับดูมันก็เหมือนเป็นเหมือนตุ่มยุงกัดนะ เป็นรังเลยนะโอ้โหแทบจะเป็นแทบจะลมจับเลยนะเมื่อเช้านี้ <laughs> ตาลายเลยเออมันก็เจ็บแค่นั้นแหละ เจ็บ แล้วมันก็หายแต่ถ้าว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยล้มหมอนนอนเสื่อนะคนแพ้คนอะไร ก็มาพิจารณาใส่กับชีวิตเออคนเราถ้าว่านั่นแหละอย่างที่พูดมานั่นแหละ อืมถ้าว่ามันผิดหวังหรือมันเจ็บจิตเจ็บใจครั้งแรกครั้งนั้นครั้งนี้พอมันเจ็บบ่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มชินเริ่มชาแล้วนะ เออ มันก็พิจารณาได้หลายอย่าง มาเล่าให้ฟังมาเล่าเรื่อง เรื่องสนุกสนุกขำๆนะ เอออะไรที่เป็นประโยชน์ฟังแล้วมันเป็นประโยชน์ก็พิจารณาเอา ฟังแล้วมันคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์ก็ ปัดทิ้งหนีไป ไม่ต้อง มาฟัง <laughs> นะอาตมาก็มาเล่า มาเล่าให้โยมโยมนี่แหละฟังโยมผู้ติดตามนี่แหละฟังไม่รู้จะพูดกับใครพูดกับต้นไม้มันก็ไม่พูดด้วย เอออยู่รูปเดียวนะ <laughs> พูดก็พูดกับตัวเองนี่แหละ บางทีญาติโยมได้ยินว่าพูดกับใครบางทีก็อาตมาก็บอกว่าพูดกับตัวเองนี่แหละ พูดคนเดียวนี่แหละบางคนบอกบางคนมองว่าพูดคนเดียวเนี่ย บ้าเปล่าวะอาตมาก็จะบอกไปการพูดคนเดียวเนี่ยพูดกับตัวเองเนี่ย เราต้องพูดกับตัวเองให้เป็นก่อน ถ้าตำหนิก็ต้องตำหนิตัวเองให้เป็นก่อน มองตัวเองให้เป็นฟังเสียงตัวเองให้เป็นพูดกับตัวเองให้เป็น ก่อนไปตำหนิก่อนไปว่าไปนั่นไปนี่คนอื่น ก่อนคุยกับคนอื่นต้องคุยกับตัวเองให้เป็นก่อน นะคุยคนเดียวนี่แหละใครจะหาว่าบ้าสอนเข้าไป โยมคุยกับตัวเองรู้เรื่องหรือยังรู้จักใจตัวเองหรือยังชนะตัวเองได้หรือยังชนะใจตัวเองได้หรือยัง นะ พิจารณาตัวเองก่อนก่อนไปพิจารณาคนอื่น นะเพราะนั้น ใครที่พูดคนเดียวหัวเราะคนเดียวไม่ต้องไปอายพูดแม่งเลย หัวเราะหัวเราะแม่งคนเดียวไปเลยนะอืมให้คนมันมาทัก ว่าพูดกับใครหัวเราะกับใครให้คนมาบอกว่าบ้านั่นแหละดี อ่าจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราคนมายุ่งเยอะนะมันไม่ดีหรอก หลายเรื่องหลายราวหลายคนหลายเรื่องหลายราวนะ เออแล้วไหนจะต้องไปแคร์คนนั้นจะต้องไปแคร์คนนี้อยู่คนเดียวไม่ต้องแคร์ใครแคร์ตัวเองพอจบนะแคร์ความรู้สึกตัวเองรักตัวเองให้มันเป็น <coughs> ดูแลตัวเองให้เป็นถ้าดูแลตัวเองไม่ได้ดูแลคนอื่นไม่ได้หรอก นะอืม <laughs> เออ เอาพูดเรื่องงูเนี่ยอืม ยิ่งจะมีบอกว่ามีใครมาบอกมาทงมาทักมีพญานาคพญานาคพญาพญานาคพญานาคมาคุ้มคงคุ้มครองไปหนงไปไหนงูไม่กล้ากัดไม่กล้าเกิดหลงอย่าเพิ่งพูดไป อย่ามาทงมาทัก <laughs> ถ้าว่างูมันไม่มีพิษก็โอเค เราอยู่ในป่าเราต้องคำนึง เราต้องระวังไม่ใช่ว่า ใครมาทงมาทักก็มีพญานาคมาคุ้มครองงูไม่มีมาทำลงทำลายถ้าเราอยู่ในป่านะ อาตมาระวังที่สุด ไอ้พวกถ้าว่าไปถูกงูเห่า งูกระปะ งูกระปะงูเห่า จงอางไม่ไม่มีหรอก แต่ภาคอีสานมันไม่ค่อยจะมีไม่มีหรอกมั้ง จงอางถ้ามีก็น่าจะมีน้อยส่วนมากจะไปอยู่ป่าดิบชื้นอยู่ทางภาคใต้บ้องหลาจะเยอะ เออภาคภาคใต้นะงูจงอาง แต่ป่าอีสานมันเป็นป่า ป่าเต็งรังป่าป่าแล้งอ่ะป่า ป่าโป่งป่าป่ามันเป็นป่าโป่งป่า ป่าแล้งแล้งแล้งอ่ะมันไม่ค่อยอยู่มั้งไอสัตว์พวกนี้มีก็มีงูเห่าต้องจะเอาจงอางไม่เคยเห็น อืมมีงูเห่า กับปะนะ แล้วก็อ่า ทับสมิงคาทับสมิงคาเคยเห็นแถวแถวภาคตะวันออกแถวแถวตอนอยู่จันทร์อยู่ระยองเห็นเห็นบ่อย แต่อยู่อีสานยังไม่เคยเห็นนะ ทับสมิงคา อ๋อเออเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นลืมไปอืมบางทีก็อาจจะเคยเห็นแต่มันลืม เคยเห็น อืม นี่แหละทับสมิงคาพวกงูสามเหลี่ยม อืมก็มีตัวเนาะเขาว่าเห็นเขาเอิ้นงูทำท่านงูทำทางงูทำท่านผู้เฒ่ามันมีความเชื่อผู้ใดเห็นงูทำท่านเนี่ยโอ้ยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเออ เออดีดี ทำบุญดีดีดีกับพระนี่แหละ <laughs> ดีกับพระไปสวดในบ้าน <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อกันละ งูมันก็คือสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งมันจะมามีเคราะห์มีเคราะห์อะไรนะ เออแต่อย่าไปทำร้ายเขานะปล่อยไปตามธรรมชาติ งูทับสมิงคางูสามเหลี่ยมมั่งนะต้องระวัง มันยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งอยู่รูปเดียวอาตมาก็ต้องระวัง ถ้ามันฉกกัดขึ้นมาเนี่ย โทรหาจะหาญาติพี่น้องหาใครก็ เข้ามารับไม่ทันหรอก เพราะนั้นถ้าโดนฉกก็คือต้องตายอย่างเดียวนะอาตมาเนี่ยนะ เพราะว่าต้องอยู่อยู่ไกลอยู่นี่ไม่มีใครไม่มีใครรู้จักเลยนะ มันมีแต่ญาติโยมญาติโยมก็ไม่ได้จะมีเบอร์มีอะไรกันมันอยู่ในบนเขาเอิ่นภู มันไม่ใช่ภูเขาลูกใหญ่หรอกเป็นคำว่าภูภูของภาษาอีสานคือภูลูกเล็กๆ แต่มันจะเป็นเนินที่สูงกว่าระดับพื้นราบมันก็กุฏิวัดเวิร์ดก็จะอยู่บนเนี้ย โยมไม่มีใครขึ้นมามารบกวนดี นะ โยมก็ไม่ได้จะไป สนิทชิดเชื้ออะไรกับเขาอยู่แล้ว ก็มีแต่บิณฑบาตไปก็ไม่ได้จะไป มีบงมีเบอร์เขาใช่ไหม อืมก็มีแต่มีแต่เบอร์ทาง ญาติญาติ โยมแม่โยมน้าโยมอะไรของอาตมาเนี่ย ฟังเอานะพระคุณเจ้าหลายๆท่านก็ถ้าว่าอยู่รูปเดียวต่อป่ารูปเดียวเราไม่มีที่พึ่งนะเราต้องพึ่งตนพึ่งธรรมนะ นะ ธรรมโอสถก็ได้ อืมธรรมโอสถซะ โดนฉกมาก็นั่งพิจารณา กับความเจ็บปวดนะถ้ามันตายก็มันตายไปถือก็ถือว่าเป็นกรรมถ้ามันมีกรรมกับงูมันก็คงมาฉกอ่ะถ้ามันไม่มีกรรมกับงู มันก็มาไม่มาฉกเราหรอก นะ อืมนี่ก็ฟังเอาพระคุณเจ้าที่ท่านใดที่อยู่ในป่า พึ่งตนพึ่งธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม <laughs> นะอืม เหมือนมาบ่นนั่นแหละวันนี้ก็มาบ่นแล้วก็จับใจความเอามาบ่นให้ฟังบ่นตามภาษาเหมือนคนขี้เหงา <laughs> ยังไม่แก่นะเดี๋ยวก็จะมาบ่นอยู่รูปเดียวจะไปบ่นกับใครนะนะ อืม อยู่ไป ถ้างูเห่าฉกหรือว่ายิ่งทับสมิงคาฉกเนี่ย ถ้าสมมติว่าอาตมาโทรบอกโยมแม่โยมน้าโยมอะไรกว่าเขาจะขี่รถมาถึงนะมันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วงูเห่าฉกคนเราเนี่ยมันจะฉกปุ๊บเนี่ยคนเราจะมีจะจะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงถึงชั่วโมงไหมหรือสามสิบนาทีหรืออะไรอันนี้อาตมาไม่มีความรู้ อืมมันจะตายเท่าไหร่ อืมโดนฉกปุ๊บเนี่ยมีชีวิตอีกเท่าไหร่ โทรบอกจะโทรบอก โยมโยมนะโยมแม่เข้ามาไม่ทันหรอก อืม นะนี่แหละคือการที่อยู่รูปเดียวมันก็จะ อันตรายอย่างนี้ แต่อาตมาก็ไม่กลัวความอันตราย และถ้าว่าอาตมาโดนฉกอาตมาไม่โทรหาใครด้วย อืม อืม อาตมาถือว่าเป็นกรรม เพราะเส้นชัยเรามันคือความตายอยู่แล้วตอนแรกอาตมาก็ นึกถึงความตายอยู่เป็นนิดอาตมาไม่เคยกลัวเลยความตาย อาตมาอยากให้มันถึงเร็วๆด้วยซ้ำแต่ขอให้ตายแบบสบายหน่อยก็ยังดีนะเอออยากจะไปตายในถ้ำในอะไรเงี้ยโดยไม่ต้องมีใครรู้ไม่ต้องมีใครเห็นนี่คือความคิดของอาตมานะ และตายแล้วปุ๊บมรณภาพไปแล้วปุ๊บก็ปล่อยให้มันเป็น ให้พวกหนอนพวกอะไรให้มันมันคืนสู่ธรรมชาติอ่ะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรกับต้นไม้ไปอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปฝังไม่ต้องไปอะไรอ่ะให้มันอยู่อย่างนั้นให้สัตว์ปงสัตว์ป่าเอาไปกิน <laughs> นะเออ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายญาติพี่น้องพี่น้องเพราะว่าเราเป็นพระเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วนะเป็นผู้ที่สละเรือนแล้ว พระนี่ถือว่าไม่มีญาติไม่มีอะไรแล้วนะอืมญาติก็เป็นญาติแค่นาม อืมถ้าสมณะ เราเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว นะเป็นผู้ที่อยู่ตัวคนเดียวพึ่งตนพึ่งธรรม มาแค่นั้นเองนะอืมเป็นผู้ที่สละเรือนแล้ว เป็นผู้สละเป็นผู้ที่สะสางไม่ได้เป็นผู้สะสมนะเออมีอะไรฉันก็ฉันตามนั้น นะไม่ใช่กูอยากฉันอะไรกูก็ซื้อฉัน อยากไปกินปลาแม่น้ำโขงกูก็ขี่รถพากันไปแดก นะ อยากไปกินซีฟู้ดอยากไปกินนั่นกินนี่กินหมูกระทะมีเงินนี่โยมก็ใส่ซองใส่ซองนะถ้ามันมีเงินมันก็ทำตัวอย่างนั้น ถ้าพูดกับคนไม่ดีอย่างเงี้ยพูดกับพระไม่ดีไม่อยากจะพูด ฉันพูดกินพูดอะไรพูดแดกไปแล้วบางทีก็ คนไม่ดีไม่จำเป็นต้องพูดดีอาตมาเคยบอกแล้ว คนดีพระดีๆเราก็ต้องพูดดีกับท่าน พระที่ไม่ดีไม่จำเป็นต้องพูดดีคนไม่ดีไม่จำเป็นต้องพูดดีหรอกเออพูดดีทำไมอ่ะ อืมตัวตัวตัวเองยังไม่ดีเลยตัวเขาเองยังไม่ดีเลย ไม่จำเป็นต้องพูดดี นะเหมือนกับการให้เกียรติ เออ คุณยังให้เกียรติคนอื่นไม่เป็นเลยหรือคุณจะจะให้คนอื่นไปให้เกียรติคุณ เออ ให้เกียรติตัวเองก่อน นะอืม อืม แล้วมาก็พูดอย่างนี้แหละ <laughs> อืม ฟังได้ก็ฟัง ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง เอาแค่นี้นะ วันนี้มาพูดเรื่องแตนตอดแตนต่อย เหมือนเหงา <laughs> เหมือนคนเหงา อืม เอาแค่นี้แหละนะขอเจริญพรสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา เดี๋ยว เดี๋ยวพูด พูดเรื่อยไปมันก็จะพูดเรื่อยไปไม่จบไม่สิ้นหรอกอ่าเดี๋ยวไปส่งน้ำแล้ว เออเย็นแล้ว แค่นี้แหละเดี๋ยวทำวัดทำวา